สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรจะมาลดความอ้วนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อ้วนหนักมาก ย่าหน่อยเคยเล่นห่วง มาหลายปีแล้วไม่ได้เล่นปีนี้อ้วนมาก ย่าหน่อยก็จะมาลองดูนะคะ ว่าย่าหน่อยจะทำได้ไหม แต่ก่อนย่าหน่อยก็ทำประจำแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำอ้วนหนักยางยางใต้ท้องนี่มีเยอะ ย่าหน่อยจะลองทำดูว่าจะทำได้ไหม จะเอาให้เหงื่อออกสักหน่อยนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะก็จะทำไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ จะลองดูว่าจะได้กี่นาทีนะคะห่วงยางใต้ราวนมนี่เยอะมากก็เลยจะลองดูว่าจะได้ไหม แต่ก่อนนี้ย่าหน่อยออกประจำนะคะ แต่ก่อนนี้ทำเป็นได้เป็นประมาณยี่สิบนาทีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คงไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ลองดูเนาะห่วงยางเยอะมากเลยแต่ก่อนนี้ก็ออกประจำแล้วก็โยคะด้วย แต่เดี๋ยวนี้ย่าหน่อยสบายมาก ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ลองดูว่าย่าหน่อยจะได้กี่นาทีนะคะ เอาให้เหงื่อซึมนิดหน่อย ก็จะเลี้ยงสามแสบนะคะเห็นไหมคะว่าจะทำได้กี่นาที ช่วงนี้ย่าหน่อยรู้สึกอ้วนมากนะคะ ห่วงยางเยอะ จะได้กี่นาทีเนาะ เอฟ ซี ขอเหงื่อเจ๊กหน่อย ช่วงนี้อ้วนหนักเลย ค่ะ มาเป็นกำลังใจย่าหน่อยเด้อย่าหน่อยจะออกกำลังกายวันนี้วันแรก ของปีนี้นะคะ แม่ค้า เอฟ ซี จะได้กี่นาทีเหงื่อกำลังออกแล้วนะคะ ย่าหน่อยจะออกเอ่อ วันนะ จะเริ่มออกว่างั้นเถอะ จะเริ่มออกว่าจะได้กี่นาทีนะคะ แต่ว่าจะหักโหมวันเดียวก็ไม่ได้นะคะต้องค่อยออก ไม่ได้ออกสองสามปีแล้วนี่ จะได้กี่นาทีนะคะ เอฟ ซี ของจักเหงื่อ ก็พอ ค่ะ เหงื่อเริ่มออกแล้วค่ะ เหงื่อเริ่มออกซิบๆแล้ว ค่ะ เหงื่อแล้วค่ะ ได้กี่นาที กี่นาทีนะนี่ แว่นตาไม่มี ห้านาทีแล้วมั้งนี่ เอาอีกสัก สามนาทีนะคะ เอฟ ซี ของเหงื่อสักสิบหนึ่งก็พอ ค่ะ พอแล้วค่ะ ได้กี่นาทีเนาะ เดี๋ยวดู โอ้โห ได้หก นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เอาอีก ย่าหน่อยก็จะเอาอีก สองนาที นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อวันนี้ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ เหงื่อเริ่มซิบๆแล้วนี่ ค่ะ ช่วงนี้อ้วนมาก พอแล้วค่ะ เหงื่อออกซิบๆแล้วนะคะนี่ เริ่มเหงื่อออกแล้ว ช่วงนี้ย่าหน่อยอ้วนมากนะคะ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวก็จะเอาไอ้กล้วยให้สามแสบก่อนนะคะ ปากแปร ชีต้ามากินกล้วยมา เอากล้วยให้ชีต้ากินนะคะ กล้วยกล้วยเจ้าของเอง ก็จะเอาให้ชีต้ากินนะคะ เอาเอาเอา มามานั่ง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  นั่งให้ เอฟ ซี ดูหน่อย นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาเอากล้องลงหน่อยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะ เอาเอาเอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน ไม่นั่งไม่ให้กินนะปากแปรปากแปร เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ ปากแปรนั่งลง ชีต้านั่งลง นั่งลงก่อนนะคะ มานั่งตรงนี้จ้า คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยทำเกษตร วันนี้ไปไอ้ ที่นานะคะทำถนนหนทางเพิ่งเสร็จ ก็เพิ่งเข้ามาเหนื่อยๆอยู่นะคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ